พฤติกรรม ถอยกลาง ของสมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่ง ที่ใช้วาจาหยาบคาย แก่เจ้าหน้าที่รปภ.ซึ่งจะเข้าตรวจรถ ของท่านสวผู้ทรงเกียรติคนนั้น ต่ำตมเหลือเกินครับ ไม่สมกับ ทำหน้าที่เป็น สมาชิกวุฒิสภา เป็นสภาสูง กลั่นกรองงานของสภาผู้แทนราษฎร เกิดขึ้นได้ยังไงครับ เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เข้ามาเนี่ย ตั้งแต่กูติดบัตรเนี่ยมึงเห็นไหม มึงใช้ลูกตากูมั่งเปล่า อยากจะโมโหเลยนะมึงนะเดี๋ยวนะ กูเข้าทุกวันมึงไม่จำเหรอ ฮะ มึงไม่จำใช่ไหม มึงจำไหมว่ารถที่เขาเข้าทุกวันมึงดูบ้างไหม แล้วกูเนี่ยติดบัตรมึงเห็นไหม
ฟังแล้วฟังไม่ได้จริงๆครับ ผมไม่ได้พูดถึงการหัวสวนะครับ พูดถึงพฤติกรรมส่วนตัว ผมคิดว่าจริยธรรม หรือกรรมการเกี่ยวกับจริยธรรมของวุฒิสภาต้องทำงานแล้วครับ เป็นนักเลงหรือสว ปากพล่อย ด่าทอเคราะห์ร้าย สภาสูงต่ำตมทำลาย อับอายทั่วล่า ฟ้าดิน ผม ไม่รู้จัก ไม่เคยรู้จักและไม่อยากได้ยินชื่อ หากใครก็ตาม ที่ทำหน้าที่เป็นสมาชิกรัฐสภา แล้วมีนิสัยสันดานที่ต่ำตมไม่ให้เกียรติคนอื่นเช่นนี้ ออกไปทำงานอื่นเถอะครับ อย่ามา กลางอยู่ที่สภารัฐสภาเลยครับ ท่านไม่เหมาะสมจะเป็นสวต่อไปครับ ออกไปครับ